เนี่ย หลุดไปแล้วครับ ลงเหลง นะสวัสดีครับ มาพบกับไรเดอร์ทรัคอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ <laughs> มีเรื่องอีกแล้วนะครับ ก็คือว่าเกียร์นะครับ เกียร์โลไฮมันหลุดนะครับ ไอการ คัน คันชักนะครับโลไฮนะครับคันตัวตัวดึงโลไฮนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามันเคยหลุดรอบหนึ่งแล้ว แต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ แต่ผมคือเอาที่บรรทายล็อกไว้นะครับ ผมก็เลย กะว่ารอซื้ออะไรนะครับ พอดียังยังหาไม่ได้นะครับ ก็เลย ใช้มาได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนี่หลุดอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันหลุดยังไง นะครับ วิธีแก้แก้ยังไงนะครับ ไปไปดูกันดีกว่า โอเคนะครับ เวลาเกียร์มันหลุดเนี่ยครับ มันหลงเหลงเลยครับ <laughs> เนี่ย มันหลุดสะบัดคือสะบัดนะครับ เนี่ยเวลาผมสะบัดนะ ไฟไฟโลไฮนะครับ มันมันขึ้นแบบนี้นะ นะครับ นะ เนี่ย สะบัดเนี่ยผมสะบัดนะ นะฮะ ไฟมันไม่เปลี่ยนนะมันไม่ได้ดับนะครับผม โอเคนะครับ เนี่ย เห็นไหม <laughs> ผมสะบัด เนี่ย หลุดไปแล้วครับ ลงเหลง เห็นไหม <laughs> โอเคเราไปดูวิธีแก้กันนะครับ ว่ามันหลุดนะครับโลไฮนะครับ แก้ไม่ยากนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไป โอเคครับ อุปกรณ์ก็มีที่เราต้องพกติดรถไว้ตลอดเวลาคือตังไกครับที่มันทายนะครับ ที่มันทายแบบยังยังดีหน่อยนะครับ เหนียวนะ ดีกว่าใช้เชือกนะครับ บางทีก็บางคนก็พกลวดนะครับ ที่บรรทาย ดีกว่านะครับ มันใช้สะดวกใช้ง่ายดีนะครับ แบบที่บรรทายแบบลวดก็มีนะครับ ถ้าใครมี นะครับ หรือไม่มีมีก็ดีนะครับ ไม่มีก็หามาพกไว้ได้เลยนะครับ ผมเพราะว่าถ้าเป็นรถที่เราใช้เก่าแล้วนะครับ มันอุปกรณ์มันต้องมีนะครับ ผม แล้วก็ อุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นพวกค้อนพวกคีมล็อกพวกอะไรเงี้ยครับต้องพกไว้นะครับ โอเคไปเดี๋ยวไป แก้กันข้างล่างนู่น ไปไปไป นี่นะครับ โอเค ก็มันจะจะหลุดอย่างนี้นะครับ นะครับ เรามาที่หัวเกียร์นะครับร่องเกียร์นี้นะครับ ผม แล้วมันก็จะหลุดแบบนี้เลย นะครับ บางครั้งก็หลุดสองฝั่งเลยนะครับ คราวที่แล้วผมใช้ที่บรรทายล็อกไว้นะครับ ตัวหนึ่ง นะครับ ล็อกไว้ก็ดีนะครับ ใครที่ยังไม่หลุดก็ล็อกไว้ก็ได้นะครับ เพื่อกันกันมันหลุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะล็อกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะดึงมานี่นะฮะมันมันดึงได้นะ ดึงได้ ใส่เข้าไปนะครับ ลำบากเหลือเกิน นี่นะครับ มันเข้าไปแล้ว โอเค จะหลุดมันก็ได้ครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาที่บรรทายรัดไว้นะครับ โอเคครับรัดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่นะ ก็รัดรัดรัดให้มันพออยู่นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาซื้อตัวนี้มาใหม่นะครับ โอเค ข้างล่างมันเสียงดังนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างบนนะครับผมก็ประมาณนี้นะ นี่นะครับ โอเคครับหลังจากที่เรา <laughs> ลงไปปั๊มกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับก็ก็เลย ลองขึ้นมาขยับเกียร์ดูนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ นะครับนี่นะประมาณนี้นะ โอเคนะครับไฟดับไฟดับแล้วนะครับ อ่า ถือว่าใช้ได้นะครับ นะครับ เห็นไหมสังเกตที่ไฟตัวนี้นะครับ ไฟ low ไฟ high นะครับ low มันจะมีไฟขึ้นนะครับ high มันจะดับไปนะครับผม เพราะว่าเป็นอีซูนะครับถ้าเป็นซีรีส์มันก็จะขึ้นอ่ากระต่ายกระเต่านะครับผมก็จะขึ้นเต่านะครับถ้าเกียร์ low ก็จะขึ้นเต่านะครับ เกียร์ high จะขึ้นเป็นกระต่ายนะครับสำหรับตัวซีรีส์นะฮะฮิโน่นะครับแต่ตัว นี้จะเป็นเกียร์ แซด เอฟ ก็เลยสะบัดไปก็จะเป็น ไฟมันจะโชว์นะครับผมขึ้นทางชันนะครับเป็นโชว์เป็นลูกศรแบบนี้นะครับ โอเค นะครับก็ประมาณนี้นะครับถือว่าใช้ได้นะครับ <laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ซ่อมกันเองในระหว่างทางนะครับก็คร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้นะ เอ่อถ้าใครไม่มีอุปกรณ์นะครับใครสำหรับน้องใหม่ๆน้องมือใหม่นะน้องใหม่ๆ <laughs> น้องมือใหม่นะครับที่ก็ขึ้นมาขับรถพ่วงหรือขับรถบรรทุกบรรทุกล่องอะไรแล้วแต่นะครับอุปกรณ์ต้องมีนะครับเช่นทิปบรรท้ายนะครับเชือกนะครับ คีมล็อกนะครับ ปากคีบนะครับ สกุไลนะครับไอ้พวกนี้จำเป็นมากนะครับสำหรับคนที่ขับรถบรรทุกนะครับรถท่องรถล่องหรือรถอะไรที่เดินทางไกลนะครับซ่อมเองได้ซ่อมไปก่อนนะครับผม <coughs> อันนี้ต้องกราบขออภัยนะครับ พอดีรีบไปนิดนึง พูดเร็วๆอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับช่วงนี้ลิ้นมันพันกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะช่วงนี้บริหารลิ้นเยอะไปนิดนึงนะครับผมต้องกราบขออภัยจริง <coughs> นะครับ ช่วงนี้ใช้ลิ้นเยอะนะฮะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ไรเดอร์เอ่อ ไรเดอร์ทักก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับพอดีจอดเกะกะขวางทางเขานะครับ นี่นะครับจอดเกะกะขวางทางก็อยู่นะครับไม่เป็นไรครับพอดีตรงข้างหลังก็จะเป็นทางเลี้ยวพอดีนะครับข้างหลังข้างหลังเลี้ยวซ้ายมาก็จะเอตูดผมพอดีนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ มีสาระหรือไม่มีสาระก็ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็ ไร้สาระบ้างอะไรบ้างนะครับขำๆกันไปนะครับทำคลิปเพื่ออความรู้ของทุกคนนะครับน้องๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับใครที่รู้แล้วก็ ฝากคอมเมนต์นะครับมีวิธีแก้วิธีอะไรก็ฝากด้วยนะครับ ช่วยบอกกันนิดนึงเราจะได้มีความรู้เพิ่มกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าพลามเยอะแล้วบ๊ายบายไปละ สวัสดีครับ